โปรเจกต์เราสองคนเหรอครับเือเนี่ยผมกลับไปเรียนหนังสือไงครับตอนนี้ back to school เรื่องโปรเจกต์ปีหน้าก็ไม่แน่ใจไม่อยากสร้างความคาดหวังให้คนกันเยอะแต่ก็คือป,ปอนเขากลับไปเรียนผมวันนี้ก็สนุกมากครับผมก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ทาง set, เอเชียเซตชวนพวกเรามาในวันนี้<ช>นะครับ<ช>ผมก็วันนี้อยู่กันที่แสมพาทากรนะครับผมก็งาน จัดตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่11นี้นะครับก็รีบๆมากันนะครับผมเพราะว่าโปรและดีลดีๆแบบนี้ไม่ได้มีกันบ,บน่อยๆใช่ครับใช,ใช่ก็ดีใจมากๆครับผมที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับเ c สซีเอนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสพวกเราสังเกตได้มาเจอแฟนๆทุกคนด้วยครับคืมไม่ได้ไมถักไร้สไตล์อะไรแบนี้เป็นยังไงบ้างชอบบ้านหรือชอบคอนโดล่างหลังๆเนี่ยผมอินบ้านจริงๆใช่คือผมแบบว่ารู้สึกว่าอ่าด้วยความที่ก่อนหน้านี้เราอยู่ในเมืองมารับเป็นแบบเป็นตึกแถวอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราสนใจในเรื่องบ้านที่เป็นในลักษณะของแบบ เป็นบ้านเดี่ยวละกันใช่ใชทำไมถึงชอบถึงบ้านเพราะว่ามันอยากมีห้องพิเศษหรือว่าอยากคือ,คอผมมาอยู่กับแม่กับน้องแล้วก็คุณยายครับผมก็เลยสนใจบ้านเพราะว่าคือถ้าเกิดได้ซื้อบ้านทันทีเนี่ยก็อยากจะซื้อชานเมืองที่แบบว่าทั้งแม่ทั้งน้องทั้งยายแบบอยู่แล้วแบบว่าไม่มีแบบพวกมลพิษมลภาวะละกันใช่แล้วถามบ้านในฝันเป็นยังไงจริงๆแล้ว,วผมอยากมีอะไรผมว่ามีบ้านในฝันคืออยากมีแบบว่าอะไรว่าโรงจอดรถใหญ่ๆโรงจอดรถใหญ่ๆแล้วก็แบบว่ามีแบบ ห้องฟิตเนสอ่าแล้วก็มีห้องสักเลี้ยงครับผมใช่ที่ผมอยากมีนะไม่มีห้องนอนมีอยู่แล้วครับผมอันนี้หมายถึงห้องพิเศษไงห้องพิเศษที่เติมเข้ามาใช่แสดงว่าตอนนี้รถที่บ้านคือที่จอดไว้มันแน่นหมดแล้วแน่นหมดแล้วใช่ครับแต่ผมมีแค่สองชั้นนะครับเผื่ออนาคตไงก็ขอให้เราได้แบบเราสองคนมีงานเยอะใช่จะได้ขายกันได้เลยเหรอได้เพราะอย่างครูบินชอบบ้านหรือคอนโดคือจริงๆแล้วผมชอบทั้งคู่ครับแต่เป็นคนดูทำเลเป็นหลักครับผม คือถ้าโดยส่วนตัวเราชอบบ้านมากกว่าแต่ว่าเป็นคนชอบอยู่ในเมืองมากกว่าครับดังนั้นออปชันเรื่องบ้านจะไม่ค่อยเป็นไปได้เท่าไหร่ดังนั้นก็คงต้องเป็นคอนโดครับถ้าเป็นคอนโดหลายคนมองว่ามันเป็นห้องสี่เหลี่ยมสำหรับเรามัน่ผมจัดสรรงให้มันรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อผมว่าสิ่งที่สําคัญที่สุดของคอนโดคือเนื้อที่ครับผมและจํานวนคนที่อยู่ผมรู้สึกว่าเอาจริงจพอเพิ่มขึ้นไป33ตารางขึ้นไปเนี่ยผมว่ามันก็จะเริ่มมีที่ โง่งที่จะอยู่คนเดียวได้แล้วแต่ว่าถ้าอยู่กันมากกว่านั้นก็อาจจะต้องเพิ่มเนื้อที่เข้าไปครับผมแต่ก็ต้องจัดโซนกันดีๆครับคนพวกแบบโซนห้องนั่งเล่นใช่ห้องนอนห้องต่างๆก็ต้องจัดกันดีๆครับแล้วก็บ้านในฝันุบิบ้านในฝันของผมก็คือบ้านใจกลางเมืองครับผมเป็นบ้านเดี่ยวใจกลางเมืองครับผมซึ่งขายยากแหละเข้าใจมากๆตั้งไปเท่าไหร่ถ้าต้องกลางเมือง ไม่มีตังค์ฝันไว้เฉยๆครับไม่มีตังค์แล้วอยากมีอะไรถ้าเป็นบ้านใจกลางเมืองบ้านจริงๆอ๋อคือจริงๆแล้วอยากให้มันอยู่ใจกลางเมืองจะได้อยู่ใกล้ๆเพื่อนครับผมแล้วก็จะต้องมีที่จดอดรถที่ท,ที่เพียงพอที่เราอยู่ได้ทั้งตัวเราพ่อแม่แล้วก็สัตว์เลี้ยงครับก็ณผู้ชมบอกว่าจะเป็นทูบิต้องเป็นห้องรับแขกที่ต้องแขกเยอะมากก็นิดนึงก็นิดนึงครับก็อาจจะเป็นแบบ ห้องรับแขกที่สามารถปาร์ตี้ได้ด้วยแล้วก็อยู่กันหลายๆคนได้ด้วยที่ให้อยากได้ฝากอตีนี้ให้คนมาชมบ้านเวลาที่แบบสิ้นปีครับผมก็ฝาก SC Asset Heaven ด้วยนะครับที่สายามพารากอนชั้นหนึ่งนะครับผมตอนนี้นะครับจัดกันอย่างโปรโมชั่นอย่างเต็มที่ทนะครับผมเราผมมีทั้งรุน่นรถมีทั้งส่วนลด,ดมีทั้งเรื่องค่าส่วนกลางมีทั้งเรื่องการผ่อนเรื่องดอกเบีย้ยก็มีโปรโมชั่นหลากหลายมากๆเลยนะครับก็มาแวะดูกันได้ที่สยามพารากอนได้ครับ พี่ถามเรื่องโปรเจกต์ของเราครอบครัวครับผมครับผมี2024เราไอ <are> เสร็จยงัง VR 2024ของผมเองหมดแล้วครับผมแต่ของปอนยังมยงียังเหลืออีกเรื่องนึงครับคือเรื่องลิฟท์เดย์ที่กำลังถ่ายทำอยู่ใช่ครับใช่แต่ถ้าเกิด <ใช S 1> เป็นโปรเจกต์คู่ก็คือถ่ายทำเสร็จแล้วออนคุกเรื่องครับผมคุณจะต้องไปถ่ายใช่ครับผมตอนนี้ก็เ,เริ่มถ่ายกำลังเขาจริงๆแล้วเมื่อวานก็เพิ่งมาจากกองถ่ายวันนี้กองถ่ายก็ถ่ายกันอยู่ อ่าใช่แล้วอตอนเราอยู่ดีตอนเราอยู่ดีเดี๋ยวแต่ก็ถ่ายทำกันไม่ได้กันเกือบ10บคิวแล้วครับผมก็ใกล้เสร็จแล้วแต่ว่าคงไม่ได้ดูกันเลยเลยทีอ่าบอกไว้ก่อนอก็อาจจะต้องรอเวลานิดน,นึงครับผมไม่ามา้ใาคนดวว่าสรุปเราจะออกมาเป็นคาแรคเตอร์ไหนาะทุกความที่แค่คุณนิ่งอาจจะเป็นเรียบร้อยหรือเปล่าอุ้ย<ม>เรียบร้อยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเรียบร้อยหรือเปล่าถือฟืนด้วยอ่าแต่ว่าผมเชื่อว่า เรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยเนี่ยไม่ได้สําคัญเพราะว่าเด็กทุกคนแซบหมดการันตีการันตีครับถ่ายทำมาไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะถ่ายทํามานี้ใกล้กกลกจะ50า,าสิบเปอร์เซ็ตนต์100คิดว่าใครแซบสุดตอนเนี้ยร้อยคิดว่าใครแซบสุดเหรอผมให้เลยครับผมยินกับโอเบสองคนเพราะว่าตัวละครตัวเขาเองแล้วก็จริตของเขาเองเวลาเล่นเป็นตัวละครพวกเนี้ยได้สุดๆแล้วเราอะกี่เปอร์เซ็นต์ของผมเบาๆหน่อยแล้วกันไม่อยากให้คนคาดหวัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอ,อ,อแต่จะแซ่บแค่ไหนก็ฝากติดตามก่อนที่ออนกันด้วยครับแล้วปีหน้าล่ะรผมผมว่ามาาปปันจะแสบในเดือนนี้หรือเดือนหน้าเดือนไหนปลายเดือนนี้นครับผมโปรเจกต์เราสองคนเหรอครับคือเนี่ยผมกลับไปเรียนหนังสือไงครับตอนนี้ back to school ใช่ครับตามนั้นแหละครับผมหมายถึง,ถง,ถงก็คือก็คือคือปอนเออ่กลับไปเรียนหนังสือที่มหาลัยครับผมเรื่องโปรเจกต์ปีหน้าก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจครับผมยังไงก็รอรอติดตามมาแล้วกันดีกว่ารอติดตามก็ก็ไม่ เสียงนิมภาคเสียเลยฮ้่อยาถามเลยอย่าผมดูสปอยเนี่ยเพราะว่าปีนี้มันแคบมาแถะครั้งเดียวมันไม่ได้แถะมีนาใช่ใช่ไม่ไม่อยากสร้างความคาดหวังให้คนกันเยอะแต่ก็คือปอนเขากลับไปเรียนะมนเป็นสมกันที่คาดหวังเองถ้าเราสองคนต้องเล่นเราอยากเล่นเพราะว่าเราเล่นมาหลายบทบาทตั้งแต่นักเยนจนเป็นเพื่อนจนเป็นส่วนตัวผมนะผมอยากเล่นอะไรที่มันมีความแบบเบียวบียวตลกตลกหน่อยคือง่ายๆคือคาแรคเตอร์ข้างนอกมีความแบบ ดูเท่ๆดูหล่อเกินมนุษย์อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่านิสัยแบบยิ่งหลอ่อไม่พอหรอไม่หมายถึงตัวละครนี่ตัวละคร,ะครอ่า,าตัวละครมีความแต่ตัวละครเดี๋ยวคนแสดงก็นหน้าเหมือนกันนะอ่ใช่ก็คือตัวละครหล่อเกินมนุษย์อ่าแต่ว่าแบบว่าคาแรคเตอร์จะมีความแบบตลกตลกมีความกระตนนนนุ้นกระตุ้นนิดนึงแล้วกันอ่าใช่อนิเมะหรอก็เป็นฟิลแบบอนิเมะก็ได้ครับอ่าระบบ้าใช่ไหมถ้ามันจะต้องตลกเป็นบ๊็บ้าผมไม่เอาบ๊็บ้าและกันผมอยากได้เป็นแบบตลกแบบเหมือนที่ผมเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเรียกว่าอะไรจังหวะตลกที่่่แบบวาาคดไมถึงอ กือคุณบินพูดถูกครับมาตัวเองไปเล่นถ้าตัวเองเอาแค่ตัวเองไปเล่นแล้วกันถ้ามาเวนี้ตัวผมเองก็อยากเอาตัวเองไปเล่นเหมือนกันแล้วตัวเองเราเป็นยังไงเพราะคุณบินจะมีหลายคาแรคเตอร์ตัวเองถ้าเป็นตัวเองจริงๆจะเป็นคนแอบห้าวนิดๆอ่าให้ตอนพูดให้ตอนพูดใช่ใช่รีวิวดีว่าคาแรคเตอร์ที่จะต้องมาเล่นกับปอน ผมขอเป็นคนที่ดูปกติแล้วกันเพื่อที่จะให้มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะสมมติถ้าเกิดเราเรียกแล้วเราเป็นคนแบบตลกแล้วอ,ะอ่ะหรือเป็นคนแบบมีความแบบเพี้ยนเพี้ยนที่แบบ,แบบบแบบดูไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้คนที่มาคอยแบบเตือนสติเราอ่าตอบให้เราเข้าที่อะ,อะไรประมาณนั้นนะครับที่เขาสามารถได้หรือว่าเขายิ่งกว่าทําได้ทำได้มันต้องมีความบาลานซ์กันเราเขาต้องเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เรถูกกระมอมครับผมผมเรจะเป็นคนเรียกสติเพื่อนใช่ใช่จริงจริงไม่มีอะไรเพราะว่ามันเรื่องเขาขึ้นมา จริงๆแล้วก็ก็นี่แหละครับอันนี้ถ้าพูดจริงๆคืออยากลองเล่นเป็นตัวเองบ้างคือโดยปกติหลายๆบทบาทเลยในคาแรคเตอร์ผมจะเป็นคนที่มักจะไม่ชอบเอาตัวเองเข้าไปใส่ในคาแรคเตอร์ชอบให้ตัวเองในจอกันเนาะจอแยกกันแต่ว่า,เ,าเลยอยากจะลองดูลองอทดลองด<อ>ูงกับตรงนี้การเอาความเป็นตัวเองใส่เข้าไปในคาแรคเตอร์หน่อยว่ามันจะเป็นยังไงมันจะไม่ขำมันไม่ด้วยกันไม่ขำไม่ขำไม่ขำโอ้ไม่ขำหรอก ไม่รู้เหมือนกันครับผมพอเป็นตัวเองแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันได้นะแซ่ไม่ถาไม่ถาเล่นกันมาสี่ปีแล้วมืออาชีพมืออาชัพนอลนี่คือแบบบอกเลยว่าสมมติถ้าได้มีโอกาสมีไม่ต้องเวิร์กช็อปก็ได้นะโอ้โหเวิร์กเวิร์กหน่อยพอเวิร์กหน่อยเวิร์กหน่อยพี่เวิร์กหน่อยเพราะหะไรคนเลยบอกว่าอยากให้คู่เราเป็นเอกกับคู่เจมิน่าโพิรเพราะว่ามออมคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมผมก็เป็นอีสนใจเห็นภาพในนามอยากอยากอยาก อยากเล่นด้วยกันเหม well, ือนกันด oh, so! ูจะสนุกดูจะสนุกเพราะว่าแค่ไปอเมริกาด้วยกันก็ก็สนุกมากๆแล้วใช่ครับสมมติอนาคตไม่มีโปรเจกต์นั้นจริงๆคิดว่าใครจะฟังใครไม่มีคำตอบจะเป็นอย่างนี้ครับผมจะเป็นผมตะโกนให้ทุกคนฟังเลยก็ไม่มีใครฟังก็จะเป็นอย่างนั้นได้ใช่จะเป็นผมยืนอยู่หน้าเซตแล้วผมยืนอยู่หน้าเซตปอนมาคนที่สองแล้วผมก็ตะโกน เไม่โฟกัสมาได้แล้วแล้วประมาณนี้แล้วมันแล้วก็มันก็จะวิ่งเล่นแล้วเราก็ผลสุดท้ายเราก็ไปวิ่งเล่นกับเขาด้วยใช่คิดว่ามันมีความหวังนะแววตาดูเป็นประกายมากสมมติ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 ที่ถามเรื่องการมีเป็นยังไงบ้างีโปรเจกต์ปีหน้าอาจจะยังไม่รอเฉลยอ่ะเป็นไงบ้างเดินทาง จริงๆแล้วมีความสูงมากเลยเนาะพวกเราก็เพิ่งกลับมาจากไทเปกันเอา VR Forever ันก่อนที่ไทเปก็หลังจากที่ได้ไปมาหลายที่เราก็รู้สึกว่ามีความสูงมากคือแฟนๆในทุกๆที่เนี่ยคือให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆเลยครับครับผมแต่ว่าถึงแม้ว่าที่ที่เราประกาศไปแล้วจะไปกันหมดแล้วแต่ก็ยังไม่ใช่จุดจบของ VR Forever Fancon นะครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนที่อยู่ในที่อื่นๆที่ต่างๆรอติดตามกันด้วยว่าเราจะไปหาคุณถึงที่ไหม ทุกคนยังดูแบบว่ายังสนุกกปแบบนันเราคิดอย่างไรบ้างคิดถึงเหมือนกันนะบ r นี่ในคู่บรมเห็นแบนบหลายๆคนแฟนๆแต่ละที่เนี่ยก็คือมันก็ว่ามันเป็นซีรีส์ฟิลกูที่ทำให้ทุกคนรู้สึกมีความสุขคือพอเราเห็นว่าทุกคนดูซีรีส์เราแล้วมีความสุขเนี่ยเราก็อยากจะแบบต่อยอดแหละ,ะแต่ก็ต้องรอดูในอนาคตครับผมว่าจะเป็นยังไงมีคนระับครับผมเอาจริงๆก็ชอบซีรีส์เรื่องนี้มากรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่สนุกมากครับผมแต่ว่าถ้าพูดในความเป็นจริงเนาะด้วยความเป็นที่ที่มันเป็น พศ32โดยความที่เป็นนิยายมาก่อนแล้วเราดันเล่นไปจบนิยายแล้วใช่ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะยังไงแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปเล่นเหมือนกันเพราะว่าแก๊งนักแสดงก็คิดเหมือนกันว่าถ้าอินฟงไว้ต่อเป็นภาคสองก็สามารถไปต่อผมว่าทำได้ผมว่าทําได้ครับเรื่องราวมันต่อไปได้เพราะว่าเพราะว่าคนดูทุกคนบอกว่าได้มีตัวเองไม่ได้หนี เพราะไม่ใช่เพราะว่าในฉากพวกนั้นเราอินพอไวกันพราะ่าเยอะอย่างอย่างที่อู๋ที่รับบทเป็นเป็นแทนเนี้ยมันก็จะมีการอินพอไวค่อนข้างเยอะผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเรื่องมันจะถูกต่อไปแบบชีวิตหลังกำเนิดก็เป็นไปได้ครับปีหน้าที่เจอกันอ่าไม่รู้ครับรู้ครับใช่ครับผมใช่ครับดูอบอุ่นมากใช่ไหมคือเอางี้แหละคือก่อนหน้านี้ผมอยากเลี้ยงหมามานานแล้วแต่ว่าคือคุณแม่น่ะไม่ค่อยอยากเลี้ยงแม่นะ แม่นุมัติสักทีใช่คือได้ความก่อนเนะี่ยผมเคยอยากเรียกเป็นแบบเป็นหมาตัวเล็กๆแบบพอมารเลเนียนอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าคือน้องชายผมบอกว่าเนี่ยก็เนี่ยเอาตัวใหญ่ไปเลยเนี่ยเวลากลับบ้านมาเหนื่ยจะได้แบบมีคนให้เล่นด้วยมีตัวมีให้เล่นด้วยอะไรอย่างนี้ผมก็เลยตัดสินใจเอากโกลเด้นละกันแล้วหลังจากที่ซื้อมาก็ติดมากๆเลยครับผมแบบคืออยากกลับบ้านไปหาทุกวันเลยและคุณแม่ที่บอกว่าไม่อยากเลี้ยงก็คือแบบ<ม>โอ้โหสุดๆคือแทบรักมากกว่าลูกแล้วแสดงว่าลูกสองคนก็คือเป็นตัวที่คือ ก็ก็ก<ๆ>็อย่างเช่นแบบสมมติผมเคยแบบเขาเรียกว่าอะไรทำทำน้ำโขกอะไรเงี้ยโดยแบบบนแม่บ่นพอแม่เห็นแบบพาร์เกอร์มานี่แม่แบบเปลี่ยนเสียงเลยอะไรเงี้ยเขาไม่ดูน้ำหมาไม่ดูลูกแพ้ดูผมแพ้นะผมได้เป็นไงเราได้เจอของเขาอย่างยังไม่ได้เจอเับค,<ต>คือวชวนอยู่ใช่ใช่คือตั้งแต่ตอนนี้ตารางงานทั้งสองคนยุ่งมากเพราะว่าผมก็ถ่ายเคส อยู่ปอนก็่ายลิฟเดย์กันอยู่ตอนนี้ช่วงหลังๆก็ยังหาเวลาลงมาล็อกกันด้วยกันยากอยู่ครับผมแต่ว่าไปแน่นอนไปแน่นอนอยากให้ได้เจอแน่นอนไปหาแน่นอนอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมอยากรู้เพราะว่าผมอยากกับคาร์เตอร์มาเจอเพราะอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันชอบครับชอบครับแต่ว่าผมผมจะเป็นคนแบบนิ่งๆนิ่งๆหน่อยดังนั้นแบบหมาเล่นกับผมได้แต่ถ้ามันชนมากๆปุ๊บผมผมจะเป็นแนวดุนิดนึงก็เลยไม่รู้ว่าทางเจอหมาผมเนี่ยดุไม่ลง จริงเหรอคือผมเคยแบบมีโมเมนต์แบบแบบนี่พอเห็นหน้ามันรู้สึกแบบโกรธไม่ลงเลยอะอะไรแบบนี้เดี๋ยอเป็นประเดียวไม่ถงกันแล้วอย่างคุณบิแพ้แหละแพ้น้องแหละอย่างผู้บินหมากับแม่เราเราเราคิดว่าเราเข้าตรงไหนกับมันได้ดีสุดวิ่งจริงๆเราชอบเป็งคู่ครับคือแต่ก่อนก็เคยอยากเลี้ยงหมาเหมือนกันเคยอยากเลี้ยงโกลเด้นเนี่ยแหละใช่ครับผมแต่ว่าด้วยความเป็นเราและด้วยไลฟ์สไตล์เราไลฟ์สไตล์เราเหมาะกับแมวมากกว่า ก็เลยก็เลยเอาน้องแมวกับด้านมา,ว,าว่าจะยืมไป,ปอยู่กับคเล่นเขาหนึ่งวันวิสี่ชั่วโมงกับคนเด่นเขาผมกลัวเจ้าของเขาจะไม่ให้เหรอสิอไม่่คเจ้าของแพ้ทางยงซะขนาดเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะผมไม่เท่าไหร่นะแต่แม่ผมอ่ะสุดๆเลยต้องไปคุยกับจรองกไคุยับเจ้าของตัวจริงคุณแม่ครับคือแบบผมอยากจะพาออกไปข้างนอกเนี่ยบอกว่าอย่าพึ่งเลยรอให้น้องฉีดวัคซีนครบก่อนค่อยออกไปเดี๋ยวจะไปติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยสรุปเราไปแค่คนเดียวแม่คือเจ้าของแม่กลายเป็นเจ้าของ แล้วฝากโปรเจกต์ปีหน้าของเราที่จะได้เห็นหรือไม่ได้เห็นสิ้นเดือนนี้ติดตามครับครับผมก็ยังไงก็อ่ะฝากผลงานที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตของพวกเราด้วยนะครับหรืออาจจะเป็นของผมหรือของครูวีเนี่ยก็ฝากด้วยนะครับครับผมก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง l i ฟ d a เดย์ครับผมลิฟเใช่ลิฟเแล้วก็เทส t ด้วยนะครับครับผมแล้วก็ซีรีส์อื่นที่จะมีในปีหน้านะครับฝากกันด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเปนเถิงแซบๆก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s u b s r r i e y y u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  e e h h n n n l t t p ดา a ราและแพลตฟอร์มอื่นๆของ t o p d ดาวรานะคะ